สวัสดีครับ นี่ก็สงกรานต์บ้านหาดทรายมูลนะครับ นี่บรรยากาศเก็บกันมาให้เบิ่งนะครับ อ่า วันที่สิบห้าครับ อยู่หน้าบ้านนายกนะครับ ก็ฝ่ายจัดก็คือ พี เค กับ อ่า พี เค โซลาร์เซลล์นะครับ น้องท็อปกับ อ่า สืบโยคินนะครับ โยธินนะครับ สถานสถานที่จัดก็คือ หน้าบ้านนายกครับ ถนนเส้นนี้เขาจะเฮ็ดเป็นวัฒนธรรมครับ สงกรานต์ปีหน้าก็น่าจะจัดให้อีกครับ เพราะว่าได้ความร่วมมือจากน้องๆนุ่งๆมาเล่นน้ำสงกรานต์บ่ก่อความวุ่นวายครับ นี่ครับทีมงานมาแทด นุ่มโด <laughs> บรรยากาศ ทีมงานนักร้องครับม่วนแท้ๆหาวดีแท้อีนางน้อย <laughs> ว่านะปั๊บปั๊บว่าแล้วลองมือตัวหนุ่มแซกครับ เพื่อนๆสาวๆนี่สาวสวยด้วยนะ ไม่ธรรมดา <laughs> ทีมงานหมู่ผมครับ เพื่อนหนิงเพื่อนน้อยแล้วก็กิบโคปุ๋มครับด้านหลังก็จะเป็นสาวก้อยครับหลายๆมุมหลายบรรยากาศก็บ่ได้เอาคลิปมาฝากยาวปานใดครับเพราะว่ามันก็เทิงคาเทิงคาเต้นหน้าเวทีเนี่ยครับ นี่น่าจะเป็นน้องเขยตาเหลี่ยมเนาะบรรยากาศโอ้นะโอ้ยเป็นสับปั๊บปั๊บปั๊บนะครับเด็กน้อยเห็นบ่ <laughs> เด็กน้อย อันนี้เสื้อลายดอกนี่ก็สืบโยครับนั่นแหละคนที่จ้างรถแห่มาพอเสียวครับ อันนี้ทีมงานเพื่อนผมครับออกไปเต้นข้างนอกแล้ว <laughs> เพื่อนหนิงเพื่อนน้อยเพื่อนกิบแหมถือว่าม่วนครับม่วนม่วนครับเพราะว่ามันเล่นแบบความสุขอ่าน <laughs> เพื่อนผมถือขี้เข็บตอดเอ้ยไม่แม่นแมงแมงเม่าตอดนะครับคนเสื้อม่วง อันนี้เจหนิงครับเจหนิงหนิงเจหน่อยเจลุงครับนี่ <laughs> ถือแมงเงาตอด <laughs> อ่าบิวครับครบแล้วครับถือว่าสนุกครับสนุกพอสมควรอยู่อาจจะเป็นรถแห่ชุดเล็กๆแต่ว่ามันก็ได้การครับโดยบวกด้วยครับแสงสีบวกด้วยน้ำอมฤตแหน่ก็ม่วนกุ๊บล่ะครับนี่อื นะครับ พากันเต้นม่วน บ่ว่าผู้ใหญ่ว่าเด็กน้อยครับ สงกรานต์ปีหน้า ก็น่าจะมีอีกนะครับ ปีนี้ก็มีหมอลำสามมื้อครับอยู่บ้านหาด ปีที่แล้วก็มีอยู่หมอลำยามวันร้อนแดด ปีนี้ยามค่ำจั่งซี้ โอ้ ได้การครับได้การ ขอบคุณฝ่ายจัดครับ พี เค น้องท็อปครับ พี เค โซลาร์เซลล์ สืบโยธินนะครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพิมูลคือกันนะครับ ขอบคุณทุกภาคส่วน ขอบคุณน้องๆนุ่งพ่อพี่น้องนะครับ มีมาร่วมสนุกสงกรานต์นำกัน ปี หกเจ็ด ครับ ปีหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับผม